สวัสดีครับตั้งกับก่อนบ้านดงไฟและก็สวัสดีพ่อแม่ FC ทั้งในประเทศต่างประเทศครับวันนี้เป็นวันที่ 26 พฤศจิกายน 2566 ครับวันนี้มาหาปลาครับ
สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ต้นกับพี่กรพาพี่น้องมาหาปลาข่อนนะครับบวกเก้าแล้วครับพี่น้องบวกที่เราเคยมาหน่อยเนาะ
ปกเก่าปกเก่า
ให้พี่น้องเบิ่งก่อนอันนั้นห้อยนกกันมาแหละพี่น้อง นี่ปลานั่นนะจับเอาว่านั่น ปลาเห็นแต่หัวแม่นปลา
อ๋อปลาเหรอ ไม่ใช่วัว
<laughs> อ้ายแล้วบ่ฮู้นี่ปลานั่นเห็นแต่หัวนั่นแหละ นี่ เห็นปะ
น้องเนาะ
นั่นแหละ อันนี้พวกหัวพอวอแผ่แว่มาดอก นี่บ่
นี่มีด้วยมี
นั่น
มีด้วยมีด้วย
อยู่ในขี้ตมครับมาบ่ทันนี่คือแห้งเรียบร้อยเลย
แทงเรียบร้อยแล้ว
นี่ไหมตัวหนึ่งแม่นบ่ แม่นบ่
แมน
นั่นแม่นอยู่ดี นั่นเบิดไปอยู่ในหันก็มีเด้ น่าจะดินอยู่หันแหละว่านั่นแม่นบ่
มีอ๋อมี มี ขอ
กระโค อันนี้อ้ายเห็นแต่หัวนะอยู่มุมนั่น
โอ้
แม่นบ่
แมนเต้าเหรอมันพูด
ปลาเต้าปลาคอ เศร้าเบิ่งดีๆ นี่คือรอบท้ายๆแล้วล่ะครับหลังจากนี้ก็คือสิ บ่ได้มาแถวนี้อีกแล้วเพราะว่าเพิ่นแห้งหมดแล้วเนาะ
แห้งหมดเลย
แห้งหมดแล้ว ยังแต่ขี้ตม
ที่ต้ม
ก็แต่มาบ่ทัน มาเบิ่งทางหลังพี่อ้ายบวกทางหลังไป เป็นจั่งใดล่ะอ้ายบวกนี่ อันนั้น กระเดิดบ่
ดูก่อน
ไปหยัง กระเดิดปลาเข็งน้อย
ปลาเก่งหน่อย
เวลาขันเอามือรวบๆเข้าไปหากันไหมอ้าย นั่นๆปลา นั่นๆ พุ่น กองอยู่เด้
นี่เดี๋ยว ได้ ประกอบ
นี่กองอยู่ในหั่นนี่เบิ่งนั่น
นี่
นี่แม่นอนอยู่นั่นแหม
โอ้โห
สองตัว
ตัว
กำแห้งไรล่ะปลาดุกด้วยนั่น
ปลาดุกเหรอ
ปลาดุก
ไม่รู้ ปลาดุกอะไร
นี่ โอ้ปูตัวนั้น
ปู เดี๋ยว
ปัญหาบ่อย่างเงี้ย นั่นน่ะ
ไหน
ไป ปลากระเดือกน้อยบ่ ปลาเข็งหน่อย
ปลาเก่ง ไม่ได้คนน่าจะมีกว่า
อันนี้
นี่ใน <laughs> ปลาเข็ง
มันสิขึ้นหัวดอกอ้ายโคโลไปเลยคือจั่งบวกแหลกไหมเห็นบ่ นั่นแหละเพิ่นฮ้อนเพิ่นมีน้ำมันสิขึ้นหัวมา นี่เด้ตัวปลานอนโคโลอยู่
เออ ได้แล้ว มีจริงด้วย
ปลาคอ
ปลาคอ
ต้องได้มีน้ำจับๆคันๆเลย ตรงนั้นเป็นตามีบ่อ้ายไม่เคลียร์นะ
เนี่ย
เออ
มา
อันนี้บวกนี่แห้งลงไปแล้วพี่น้องแต่ว่านั่นปลาตายไปอ้ายหยิบบ่ ตายไป มีซีรีเน่าบ่ดมเบิ่งเบิ่ง
ไม่ได้กิน
ไม่ได้กลิ่นแสดงว่าเพิ่งตายเอาใส่ถังเลย นี่ตายไปนี่ได้หัว ตายไป
ยัง
ยังกำลังเหี่ยวๆ นี่อีกบ่
นี่
ปลากระเดือกน้อยกระเดือกนี่อิหยังมันตาม ไม่ใช่บ่มี พี่อ้ายอันมื้อนั้นเฮามานี่เห็นบ่ตายเป็น ยัง
มันกระดิกกระดิกอ่ะ
เห็นบ่ นั่นเด้ขยับอยู่
โอ้ยัง
มันบ่ทันตาย
เนี่ย
นี่เห็นแต่หัวนี่โอ้ดิ้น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 
โอ้นี่
ตายยากอยู่อ้าย อันนั้นตายแล้ว
แข็งแล้ว
ยังจะได้นี่ตายไป เห็นแต่หัว ยัง น่ะดิ้นอยู่
นี่นี่
ตายไปมีซีรี
ตายแล้ว
ไหนยังบ่ทันตาย
นี่
ก็มันตายยากเนาะอ้ายเนาะ ตายไปแล้วตายแล้ว ตายมีอีกบ่
ตายแล้ว
โอ้ปุ่น
นี่
ตายไปน่ะ
พูดไม่ ยัง
ยังบ่ทันตาย
เนี่ย
ตายไปแข็งเกเรบ่เอานั่นนั่นเห็นแต่โตนี่เห็นบ่นั่นแหละตายไป
แข็งแล้ว
นิ่มๆบ่
นิ่มอยู่
แสดงว่าทันตายว่าทันก็เพิ่งตาย นี่ดิ
แข็งแล้ว
แข็งเกเร ตายไปนี่ นิ่มบ่แข็งเกเรบ่เอาเด้อ ตั้งพุ่นเลยโอ้ยแห้งเบิดแล้ว
แข็งไม่แล้ว
แตกเคิบเลยพี่น้องทั้งพุ่น นี่ไอ้เห็นเต้าอันนี้เพิ่น
ไม่ใช่
นี่เออ
เนี่ย
ว่าท่านตายเห็นขยับอยู่นั่น
แต่
นี่ตัวนี้แม่นหลุมบ่แม่นบ่หลุมปลา
แมน
น่ะเพิ่นมุดเข้าไปเนาะ
นั่น นี่
โผล่หัวคอโล นี่อันนี้หลุมปลาเด่นข่อยบาดนี่อยู่นี่เป็นหลุมๆแม่นบ่ มีปลาบ่
ไม่ใช่ไม่มีปลา
บ่ไม่เพิ่นขึ้นมาแล้ว
เก่งเนี่ย
เรียบร้อย
ปลา
อ๋อนี่ จะมีอันนี้อิหยังหูปูบ่หลุมปลา หูปูแล้วคือที่อ้ายที่นอนโคโลอยู่
นี่
จับเบิ่งอยู่ในจับเดียว
เดี๋ยว
ตัวนึงนี่เห็นแต่หัว
เนี่ย สองตัว
เออ นี่เห็นแต่ตัวเลยหมดแล้ว
ได้อะ
นี่ได้หันนี่บ่ล่ะ
มา
อ๋อนี่แนมเห็นอยู่นะเออ
นี่
เห็นหัวโซโลเซเลอยู่อ้าย
เน้นวัว นี่
ปลาเด้อครับนั่นอันนี้หัวหนึ่ง
นี่มี
ได้แหละ
นี่ตัวนี้
โอ้สิ อยู่นี่แม่นบ่นี่หัวปลาโซโลเซเล
มัน
เป็นเขาง่ายบ่อ้าย
เอาไง
นี่เป็นยังไง มันขุดหูอยู่แบบว่า สุดท้ายแล้วนะพี่น้องเพราะว่าน้ำเพิ่นแห้งไปแล้วเนาะ แต่ว่าก็บ่รอดคือเก่าแต่แห้งอีหลีคือเราพ้อเมื่อวานเนาะ มันก็ไปตามทางหูคือเก่า
ต้องตัว นี่
ตรงนี้มีบ่อ้ายที่มีน้ำ
โอ้มีนี่
อ๋อ
ต้องตัว
ประมาณนั้น ปนๆตัวนึงครับ เห็นแต่หัว สองตัวบ่ นี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่งแหม่จม สองตัว
ต้องตัว ปลาคอปลาเข็ง
มุดตมสิแหละตมเพิ่นหลาย มาเบิ่งบวกนี่ครับ เปิดเที่ยงก่อนอ้าย
โอ้นั่น
เออมีอยู่ ต้องเปิดเสียงออกก่อนเพราะว่าเสียงถมไว้เนาะ ถึงเวลาคันแล้วครับ ปลาข่อน้อยครับพี่น้อง แต่ว่าคาดว่าก็สิเอาบ่ได้เบิดคือเก่าล่ะเพราะว่าขี้ตมหลาย
ไหน
อันหลายตัวนึงนั่นน่ะนอนอยู่นั่นหลายนั่นแต่โต
ตัวใหญ่
ก็สิได้มาเลาะรอบรุ่นอีกคือเก่าเด้อครับพี่น้องแถวนี้เพราะว่าขี้ตมเพิ่นหลายหน่อย
ที่ตม
รอเพิ่นขึ้นแบบอันคือจั่ง บ่อนั่นนะ แถวนี้ก็มีอ้าย
เนี่ย
นอนโคโลอยู่
นั่น
คัดมันข้างๆก่อนนะ พอหน่อยบ่
ปลาเข็ง ดูดิ ยังไม่ถนัด
ลมพัดแรงแรงครับพี่น้องลมแรงอีกบ่รู้ว่าพี่น้องสิได้ยินเสียงต้นกับไอ้กรบ่เสียงลมเพิ่นพัดแรง
เนี่ย
เบิดแล้ว ตอนนี้ก็ไปเบิ่งพวกใหม่พี่น้อง หลายเติบอยู่เนาะอ้าย มันเริ่มช่วงท้ายๆ ดิ้นซ่าๆซ่าๆเด้อพุ่นพี่น้อง โอ้ ฮะ ปลาช่อนปลาช่อนปลาช่อนนั่นนอนโคโลอยู่พี่น้อง โอ้ยพุ่นน่ะคือจั่งอันนี้ครับแท้ พุ่นน่ะโอ้ดิ้นดุบดับดุบดับเลย เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาสอนนะครับให้นี่ จับเลยอ้ายปลาข่อปั๊บมา
ตัวยากจ้ะ ตัวใหญ่
เบิ่งอีกเบิ่งอยู่ในหันขึ้นไปเบิ่งอยู่ในหันอีกบ่ ถ้าเกิดมันหมุนขึ้นไป ปลาข่อมันสิมักหมุนเข้าข้างๆอ้าย รู้จักบ่หมุน
มุด
เออหมุนมุดดุดนั่น
มา
มาแล้ว มาสอนมาที่นี่เรา โอ้ขี้ตมคือเอเล่คักแต่ละอ้าย อย่าหมดแรงเดะล่ะมีแต่ขี้ตม ขี้ตมเต็มวิ่งอะหยัง นี่แม่นบ่ทันสุดอยู่ เออเอานี่ ตมพญาสิน
นี่ เยอะอยู่นะ
ได้อยู่ครับพี่น้อง ล้างขี้ตมออกแล้วก็มีปลาอยู่ ปลากระเดิดไว้ ปลาเข็งก็มีครับ
ปลาเข็งก็มี ปลาเข็ง
เข็งตัวงามๆเลย เห็นตัวปลาซ้ำบ่ล่ะพี่น้อง ปลากระเดิดนั่นน่ะ เบิด
หมดแล้ว Udah.
ล้างขี้ตมออก มาซ้ำภูเก่าครับพี่น้องบวกเก่าเลยว่าน้ำมันแห้งหลาย คาดว่าน่าจะสอนไปบ่เบิดดอก มาซ้ำผู้เก่าซ้ำหม้องเก่า เดี๋ยวมาเบิ่งนำกัน อู้นี่หลายอยู่ครับ เบิด
นี่ เอาไม่ใช่
ใหม่ๆ
โอ้ได้ดีนี่ ปลา
<laughs> เออมันปลาบ่น่ะ เห็นบ่
ปลา
แม่นว่ามันแล่นเข้ามานี่ได้
ที่ดิน
<laughs> ขี้ดิน
นี่ปลาช่อน
ปลาคอ
ปลากอตัวใหญ่
โอ้ <laughs> มันทันตายธรรมดาได้มันโดด
กระโดดปลากระโดด เก่ง ก็ได้
บ่คือเหียงแต่มีแต่ละอ้ายมีบ่
นี่ดี
โอ้โห
นี่เดี๋ยว
ใช่ละนี่หันละ หมดขี้ตมแล้วในหัน
ต้องเป็นอย่างนี้
ปลาคอมันบ่วานปลาคอแล้วว่าไง
แมน ปลาคอ หอย ไม่เห็น
ไปไกลไปนั่นบ่ได้มุดเข้าไกลไปนั่นดอกอยู่แถวๆในนี่แหละ อ้าว โอ้ยขอหน่อยตัวเดียวนะก็สิเสียบวกน้อยๆนึง ไม่เห็นอีหลีนะ
อืม
มันแบบหอยเน่า
อืม นั่นนั่น
นี่ตัวเดียวมาหั่น
มีตัวเดียวอยู่
เบิด เนาะ ไปเดี๋ยวพาไปล้างออกแล้วครับ คือเอียงซ้ายเอียงขวาแม่ เอาแม่นเอียงเอาเอียงซ้ายเอียงขวา แต่บ่หูโคเล่โคเล่
หืม
<laughs> ไม่ยังดอก โอเค
กูยังตกเติบ
สวยนะตัวเติบโอเคเอา โอ้หมานอยู่เนาะมื้อนี้เนาะ
อืม
หลังจากที่เมื่อวานบ่ได้จักโต มาซ้ำฮอยเก่าครับพี่น้องมาเล่มฮอยเก่าเนาะ เอาแล้วต้นกับอีกก่อนก็สิพากันเดินทางกลับบ้านแล้วเด้อครับ หาอาบน้ำล้างตัวออกหากินข้าวเที่ยง เอาไว้ส่ำนี้แหละครับขอบคุณหลายๆที่มาร่วมหาปลาข่อนนำกันครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องครับที่กำลังรับชมคลิปอยู่มีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองตลอดปีและตลอดไปครับ ไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ